สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของขวัญสะบักปีนกนะครับ ขวัญสะบักคืออะไรนะครับ ขวัญสะบักก็คือ ขวัญของสุนัขที่เกิดขึ้นตรงหัวไหล่ของสุนัขนะครับ เรียกว่าขวัญสะบัก แล้วขวัญสะบักเนี่ยจะมีอยู่2ลักษณะนะครับ ก็อย่างหนึ่งก็จะเป็นขวัญที่มีกลมๆเป็นรูปก้นหอยนะครับ แต่ขวัญสะบักปีกนกเนี่ยมันจะมีลักษณะที่มีขวัญออกมาแล้วก็จะคือ มันจะเป็นขวัญ ยาวลงไปถึงหัวไหล่ถึงข้อศอกนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าจะให้สวยมันต้องมีสองข้าง ที่ยาวเสมอกันนะครับ เริ่มต้นทีแรกนะครับที่ ขวัญสะบักปีกนกที่กำเนิดขึ้นมาเนี่ยที่ตัวแรกที่เจอก็คือเป็น อาจจะมีมาก่อนหน้านี้แต่ที่เราเห็นกันก็คือของเจ้ามิ่งขวัญของลุงเล็กไม้รูด นะครับ และขวัญสะบักของเจ้ามิ่งขวัญเนี่ยมันจะเป็นขวัญที่สวยมากเพราะว่าตัดกับสีของ ตัวของเจ้ามิ่งขวัญทำให้ รูปของสะบักเนี่ยชัดและคมมากนะครับ เกิดจากแล้วที่มาของชื่อขวัญสะบักปีกนกเนี่ยเริ่มจาก พี่ธีรชาติคอก ที่เขาเลี้ยงหมาไทยหลังอานของคอก บ้านเจ้าพระยาจังหวัดอยุธยานะครับ เขาไปเจอเจ้ามิ่งขวัญแล้วเขาคุยกับลุงเล็กว่า สะบักขวัญอันเนี้ยสวยมากเลย เหมือนปีกนกเลย เขาก็เลยให้ชื่อว่าขวัญสะบักปีกนก แล้วก็เป็นชื่อที่เราเรียกกันมา ในระยะหลังนี้ก็คือ ประมาณ กี่ปีแล้วล่ะ 5-6 ปีมั้งครับที่ก็เริ่มมีขวัญสะบักปีกนก ที่เริ่มนิยมกัน และหลังจากนั้นผมก็เริ่มเอามาเขียนบทความแนะนำให้รู้จักขวัญสะบักปีกนกกันแต่หลายๆคนเอาไปตีความผิดนะครับว่า เป็นเอกลักษณ์ที่จำเป็นต้องมีของสุนัขไทยหลังอาน มันไม่ใช่นะครับ ขวัญสะบักเนี่ยมันเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวของสุนัขแต่ละตัวที่ไม่จำเป็นจะต้องมีทุกตัวนะครับ จะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้เพราะมันเป็นแค่ขวัญเฉยๆแต่ว่ามันก็แค่ เสริมความงาม ของสุนัข และก็มีผู้ที่พยายามพัฒนา ให้สุนัขมีขวัญสะบักทุกตัว ซึ่งมันไม่ผิดนะครับมันเป็นความนิยมชอบของแต่ละคน แต่หลายๆคนก็ ให้ความสำคัญกับขวัญสะบักมากจนเกินไปจนลืมเรื่อง ความสำคัญด้านอื่นของสุนัขที่ มันควรจะมีมากกว่าขวัญเพราะขวัญมันก็เป็นแค่ ขนที่มัน เป็น ย้อนกลับนะครับ ยกตัวอย่างลูกสุนัขตัวนี้นะครับจะมีขวัญสะบัดปีกนกสองข้างสวยเสมอกัน พี่น้องในคอก9ตัวจะมีตัวนี้เพียงตัวเดียวนะครับที่มันมีขวัญสะบัก มันสามารถเกิดขึ้นได้มันเป็นยีนแฝงเป็นพันธุกรรมแฝง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขึ้นทุกตัวแล้วก็บางตัวอาจจะมีข้างเดียวหรือว่ามีสองข้างแต่ก็ยาวไม่เท่ากันบางข้างอาจจะเป็น ขวัญเปลือกหอยก้นหอยธรรมดา อีกข้างหนึ่งอาจจะเป็นขวัญ สะบักปีกนกยาวอย่างนี้สรุปนะครับขวัญสะบักปีกนกเนี่ย มีก็ดีไม่มีก็ได้นะครับ ถ้ามีก็เสริมความงามเสริมความสวยเสริมอัตลักษณ์ให้สุนัขของตัวนั้น ใครชอบ อัตลักษณ์ที่โดดเด่นแตกต่างจากสุนัขตัวอื่นก็ลองหามาเลี้ยงกันดูนะครับ